รถคันนี้ก็จะเป็นบ้านของพวกเราได้เกือบเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ พวกเราก็กลับมาถึงที่เมืองฝรั่งเศสแล้วนะคะ ก็ ใกล้จะไปถึงประเทศของพวกเราแล้วนะคะ พวกเราก็ข้ามมาจาก เมืองสเปนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองฝรั่งเศสแล้วนะคะ ว้าว ภูเขาฝรั่งเศสสวยมากๆเลย อ๋อ ดูไม่เบื่อเลย ขับรถ กลับมาแบบนี้นะคะ ว้าว สวยมาก เมืองอารีลักนี่ก็น่าเดินมากๆนะคะ ข้างใน ก็มีร่มไว้วางไว้ให้ข้างบนด้วยนะคะ ทุกเส้นทางเลยนะคะ สถานที่ที่เดิน สวยมาก เขาช่างทำนะคะ แถวนี้ สวยงามมากเลย เวลาเดินนี่ก็แบบ จะได้ไม่ร้อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็สถานที่เดินแล้วก็สถานที่ช้อปปิ้งนะคะ นี่ไม่ใช่สิ่งใดนะคะ ช้อปปิ้งก็จะรอบๆข้างนี้นะคะ ก็ไม่มีรถเข้าเนาะ สถานที่เดินแล้วก็สถานที่กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีหลายเส้นทางนะคะ ก็แต่มีแต่ร่มแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟแล้วก็สวน parc อะไร สวนดอกไม้นะคะ สวยมาก ดอกไม้ก็สวยๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูถนนหุบเขานิดนึงนะคะ ภูเขาของ เมืองฝรั่งเศสถนนเล็กนิดเดียวนะคะ น่ากลัวมาก นี่ไงคะแต่สวยมาก เมืองฝรั่งเศสก็หนาวนิดนึงนะ อันนี้ภูเขาของเมืองฝรั่งเศสนะคะ สวยมาก คนที่ชอบแบบธรรมชาตินะ สวยจริงๆ แต่คนที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบเนาะ วิวสวยมากเลย สีจ้าบเลยนะคะ <laughs> แกชอบใส่สี อันนี้บ้านของพวกเรานะ คันนี้นะ
Oh my god. Is mooi, echt heel mooi. Oh, maar dat schrikt ze me. Hi, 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 hi. Oh, we moeten naar daar zo nog. Ga ja, zitten. Oké.
ภูเขาเมืองฝรั่งเศสก็สวยมากๆ ดูไม่เบื่อดีนะคะ ฟินจริงๆนะคะ ก็ถนนก็เล็กนิดเดียวนะคะ ก็ขับรถกลับกันอย่างนั้นนะคะ ก็มาแวะชมวิวแป๊บนึงนะคะ วิวสวยมากนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ